อ่าสบายดีสบายดีทุกคน เคลื่อนย้ายแล้วเด้อเคลื่อนย้ายแล้วเด้อตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ <coughs> กำลังสิเคลื่อนย้ายตู้ไปแล้วทุกคน ตู้ตู้ที่พวกเฮา ตู้ที่พวกเฮามาจอดหลังคามือนั่น กำลังสิเคลื่อนย้ายแล้วเด้อ สิเอาไปลงตลาดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้ลงตลาด สิเอาไปลงตลาดละอันนี้คือศาล ศาลใหญ่ประจำหมู่บ้าน ศาลใหญ่ประจำหมู่บ้านเขาเจ้า นี่ หับงานนอกอีกแล้วหับงานนอกอีกแล้วทุกคน เฮามาหับงานนอก จอดตู้จอดเตอร์เขาลงซอกลงสีมามื้อนี้ก็ถึงเวลาต้องได้มา ย้าย ถึงเวลาต้องได้มาย้ายมันไป ใส่ที่ตลาดตามจุดประสงค์ของเจ้าของเขาเจ้าเนาะ <coughs> มันมาคาสายไฟเนี่ยนะทุกคน มันมาคาสายไฟ คันบ่คาสายไฟนี่นั่นอยู่ ยกง่าย โอ้ย แต่ตู้คดหมดละ โครงหลังคาหักบ่เฮ้ยโครงหลังคาน่ะ ยันโครงหลังคาหักอยู่นะนี่ <laughs> เออขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ประคองไว้บ่ให้มันเค็งเออ โอ้ทุกคนบิดเบี้ยวหมดละ เออขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ รถเคน โอ้ต้องได้ใส่ความระมัดระวังทุกคน เอาตาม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  มาลุ้นมาลุ้นไปน้ำกันทุกคนมาลุ้นไปน้ำกันได้ปรับปรุง <laughs> หลายอย่างอยู่เนี่ย มารถมารถมารถ <laughs> มันคายอย่างวะ ค่าสายไฟ
เออคนนึกว่าค้าสายไฟ
เออ
เขาเลือกเองสายไฟฮะ
ค่าสายไฟ เออ เอาแต่ว่ารถนี่เขาเสี่ยวหยองได้เลยเขาบอกโอ้ยพังมาแล้วหลังคา <laughs> เอาเอาขึ้น
ได้สายไฟได้สายไฟ
เออวิทย์แล้ววิทย์แล้วเอาเลยเอาเลย คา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  ยูยูอีกสายนึงเหลือสายเดียวนะเหลือสายเดียวยูอีกสายเดียว เออเออเออ โอ้ย
ข้างได้ล่ะ
ฮะ
กระบะ
ยังวะคือปกติก็ต้องเอาลงข้างแล้วก็เอายองนะ
ลงข้าง
<laughs> อันนี้เสียได้ไดกับวูกับเขา หรือว่าเขาสิยกสิไปเลยมาบ่ได้ดี
ได้มันต้องเอาลงข้าง
เออโอ้ทุกคนรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้น
ได้มันต้องบอกให้ต้องลงข้าง
เอาไอ้อ้วนไอ้อ้วนบ่ได้เอาฝาออกอ่ะฝารถนี่นะ ปลานี่มันยองเลย สายไฟสายไฟ เออโอเคโอเค
อ่างลงได้ถึง
เออแมน
เอาไปเลย
บ่ฮู้ว่ามันดัดกงติรุ่นนี้
โอ้มันขา
เอามานี่ ประมาณกิโลนึงสิออกไปฮอดอันน่ะตลาด <coughs> จะได้ไปต่อฟืนต่อไฟต่อน้ำต่อในได้ทุกคนเลย
สร้างหลังคาไปเด้อสร้างหลังคา
เออก็ <laughs> มุงมาเลย
เป็นลายจ้ะ
มันก็ได้ซากอยู่ว่าอันเขาเจ้าจอดอันน่ะอันนี้นี่มันมันบ่มันละเงียงอยู่พื้นน่ะ
แต่น้อยก็เนี่ยเอาเคนมันยกกัน อยู่ วันของสามนี่เดี๋ยวกันนู้น
อ๋อทั้งลุมกับบู้หมดเนาะ เขาเฮ็ดเรือนะเขาบ่ตัดออกเนาะ เอาโอเคทุกคน เดี๋ยวพ้อกันอยู่หน้างานมองเอาลงพุ่นกันแล้วกันเด้อ ติดตามตอนต่อไป อ่ะ นี่คือสถานที่พวกเขาจะเอาตู้มาลงทุกคน ตู้น้ำลงใส่เบื้องไหน ล็อกได้
มันคือกันกับตูนี่แหละ
เออซื้อกันกับตู้ตัวนี้ทุกคน
อยู่โซนกลาง
เออ โอ้พุ่นน่ะตลาดนี่นะมันมีจุดพิเศษก็คือมันเหมาะกับนี่ โรงงานใหญ่เป็นโรงงานข้าวจีโรงงาน พี จี บี เป็นตู้เป็นตู้หั่นน่ะแล้วติดโรงงานนี่มาก็เป็น
ก็ระว่าบ่เห็น
บ้านจัดสรรอยู่นี่เห็นบ่บ้านจัดสรรน่ะ
จะเอารถวีโก้มา
ไปดิ
สบายดีอ่ะ
อันนี้คือบ้านจัดสรรทุกคนเบิ่งนี่โอ้แต่เขาจะปลูกคอนกรีตให้เรียบร้อยแล้ว บนบ้านจัดสรรดอกดินจัดสรรซั่นดอกดินจัดสรร เออนี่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  ให้มาติดตามเบิ่งตัวรถก็กำลังสิมาแหละรถนะ รถ รถกำลังสิออกมาจากฮอมบ้านบ้านเอื้อยเราอยู่ในนี่เนาะ นี่ บ้านเอื้อยเราอยู่ในนี่ อยู่ในนี้
ลองเอาตอนไปหา
ห่างไปประมาณกิโลหนึ่ง แล้วก็นี่ห่างไปหาเส้นทางใหญ่นี่ก็บ่ฮอดกิโลดอกนี่ นี่เขาจะมาแบ่งล็อกแบ่งล็อกให้กัน
สองเมตรหาแล้วก็
ตลาดชุมชนด้วยนี่ตลาดชุมชนทุกคน ตลาดน้อยตลาดชุมชนเพราะเขตนี้มันมีดินจัดสรรหลายบ้านจัดสรรหลาย โรงงานใหญ่ก็มีอยู่นี่ทุกคนโอ้
ให้ขาว
พร้อมเป็นสไลด์
อ่ะโอ้สไลด์เลยเนาะโอเค
ง่ายอยู่มันสไลด์
สไลด์เนี่ย
สไลด์ก็เต็มตู้เลย
ฮะ
สไลด์ก็เต็มตู้เลย
บ่แต่ว่ามันยังเหลือทั้งข้างเด้ประตูข้าง
ข้างข้าง
ประตูข้างมันเปิดออกหน่อยนี่ก็
ข้างข้างข้างบนกว้านะ
เออ
เอาฟ้าขึ้น
ทางนั้น
แม่
แมน
แต่ว่าทางซ้ายสไลด์
นกว้า
เออแมนแล้วประตูเข้าทางซ้ายสไลด์
ตั้งแต่สไลด์
อ่าแต่ว่าแสดงว่า ประตูเขาสิเงื่อนขึ้นนี่มีทางหน้ากับทาง
เป็นทางหนาก็ทางเบื้องขวา
เบื้องซ้ายที่เออนั่นเขาเบื้องซ้าย
เออ เบื้องขวาเบื้องขวา เขาหันหน้าออกเออเบื้องเบื้องขวา
หันหน้า
โอเค
แม่นแล้วเบื้องทางพุ่นแหละเบื้องทางพุ่นแหละต้องจงไว้
ตัวนี้ของเราเนี่ยเราว่า
ประมาณเมตรห้าสิบพุ่นตีเงืองขึ้นเนาะ
ประตูเราเนี่ยประตู
เออประมาณนั้นแหละ
ประตูในที่นี่นะ ตัวเขาเจ้าเอาตู้เขาเจ้าพัฒนามาเนี่ยนะ ห้าสิบแล้วไปหลังจาก
เอาเอาคลิปนี้ก็มารอท่ารุ่นเด้อจังหน่อยหนึงรถเขาเจ้าก็สิมาได้รอท่า อี พี ต่อไปก็แล้วกันเด้อ เนาะท่านผู้ชม
สามแสนเป็นประตูเขา